สวัสดี ตื่นเถิดชาวไทย อย่าหลับใหลลุ่มหลง ชาติจะเรืองดำรง นี่ดู ดูขโมยมันกำลังจะมากินดอกไม้ของฉันนี่ ดู ดู มันร้ายมากเลยนะเนี่ย เจ้าตัวร้าย เจ้าตัวร้าย อยากจะกิน อยากจะกินอะไรก็กินไป เจ้าตัวร้ายมันกินจนหมด ไม่ให้เหลือเลย เจ้าตัวร้าย ชีวิตก็ต้องหากินกันไป ตื่นเช้ามามนุษย์ก็ไปหากัน หาทำมาหากิน สัตว์ทั้งหลายก็ต้องออกหากิน ก็มันหิวอะเนาะ ก็มันหิวอะ ทีนี้ก็มีต้นไม้กรอบๆ ก็อร่อยเลย หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ ไปไหนนะ ไปไหนนะ ตามติดชีวิตหอยทาก นั่น ไปไหนวะ มาดูดิ ไปไหนแล้วนั่น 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 กินจนเกลี้ยงแล้วนั่น นี่ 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 ค่อยๆ ไป ค่อยๆ ไป ค่อยๆ เล็มไป ดูต้นไม้เรางามๆ ลำเรียบร้อย หวานเจี๊ยบ ค่อยๆ ไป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  หวานเจี๊ยบ นี่มันหน้าร้อนหรือมันหน้าร้อน เสียงอะไรร้องอ๊อบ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  เงียบสงัด เงียบ ลูกค้าหลับอยู่ เงียบดีแท้เนาะ เงียบดีจริงๆ เลย โอ้ย ดู ดู ดูน่ะ เจ้าตัวร้ายล่ำซะ ไม่เหลือ หล่อซะหมดเลย <laughs> จะไปไหนอีกนี่ จะไปไหนอีกนี่ ไม่ใช่ ไปไหน กระดึบ กระดึบ slowly lie slowly slowly.